โอเคแล้วครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมนะ วันนี้นะครับเห็นมีคนถามผมมาเยอะเลยนะ ว่า พี่ปอนไม่แคสเกม Minecraft เลยเหรอครับ เออถ้าเสียงผมดูแปลกก็ต้องขออภัยด้วย ลองดูเวลาสิครับ <laughs> ผมแม่งยังไม่นอนอ่ะจริงดิ ผมมานั่งอัดคลิปตอนเกือบตี 5แค่ตี 4:49นะครับ เออเขาบอก เขาเรื่องดีกว่า <laughs> มีน้องหลายคนนะครับ บอกว่าพี่ปอนพี่ปอนครับ พี่ปอนไม่แคสเกม Minecraft แล้วเหรอครับ พี่ปอนเลิกเล่น Minecraft แล้วเหรอครับ พี่ปอนไม่เล่น Minecraft แล้วเหรอครับคำถามนี้ หลังจากที่ผมได้เปลี่ยนชื่อช่อง เปลี่ยนปกช่อง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เปลี่ยนชื่อช่อง เปลี่ยนปกช่อง เปลี่ยนแบนเนอร์ช่อง แล้วก็เปลี่ยนสไตล์การแคสของช่องผมด้วยนะครับ ก็คือจาก Minecraft นะครับ ก็ช่องของ 4K ใช่ไหมเออ 4K Cat Gamer นะครับ ที่มี 400 กว่าจะ 500 แล้วนะ จะ 500 รีไม่ 500 รีแล้ว <laughs> นะครับ เออ ก็ได้เปลี่ยนไปทำการเป็น เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> วันนี้เบอร์เบอร์นะครับ ได้เปลี่ยนทำการมาแคส ไม่ได้มาแคสเดเขาเรียกว่าอะไรมาทำช่องเกี่ยวกับเพลง เออ มาทำช่องเกี่ยวกับเพลง Nightcore นะครับสำหรับช่องของอากูระทีเฮดนะ ก็คือช่อง 4K แหละเปลี่ยนชื่อเป็นอากูระนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้อ่านไงก็อ่านว่าอากูระทีเฮดนะครับ เออ นะครับสำหรับแคส Minecraft นะครับ เห็นน้องถามมาเยอะเหลือเกินนะครับ ก็ผมจะแคสเกม Minecraft อยู่ช่องนี้ ไม่ใช่ช่อง ผมไม่ได้แคสที่ช่องของอากูระทีเฮดนะ ใครอยากมาดูว่าผมแคส Minecraft ช่องนี้ช่องเนี้ย ช่องที่ชื่อว่าฮักกี้เนี่ย ผมจะไปคอมเมนต์ ผมจะไปคอมเมนต์ไว้ในคลิปล่าสุดอะไอคลิปที่ผมลงคลิปไอ thank for 500เนี่ย ผมจะไปคอมเมนต์นะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ไปดูคอมเมนต์ด้วยที่เขียนว่าฮักกี้อ่ะ คนที่ชื่อว่าฮักกี้เสร็จแล้วก็คนชื่อฮักกี้อ่ะ <laughs> มันจะมีใครวะ เออแล้วผมก็ไปติดตามด้วยก็คือช่องที่สองผมนะ เออ ก็เพราะว่าผมเพิ่งสร้างช่องฮักไอฮักกี้เมื่อกี้เลยนะครับ เมื่อกี้เลยผมสร้างเสร็จแล้วผมก็มานั่งอัดเลยนะครับ ก็ มันเลยยังเอาลิงก์อะไรจากไหนก็ไม่ได้นะครับ ก็ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมมาติดตามช่องฮักกี้ด้วยนะครับ ที่กำลังจะพูดอยู่ตอนนี้เห็นไหมฮักกี้เนี่ยแบนยังไม่มีโปรไฟล์ยังไม่มีแบนเนอร์ยังไม่มี intro สักช่างนะฮะ <laughs> อะไรวะยังไม่มี intro อะไรก็ช่างนะครับ เอออะไรเออนะครับถ้าใครใจดีก็สามารถทำให้ผมได้นะครับ <laughs> ทำแล้วก็ส่งมาทางไลน์ได้นะครับ เออนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง เพื่อนๆทุกคนนะครับ สามารถช่วยผมโดเนท เขาเรียกว่าอะไรวะ ช่วยผมนั่นแหละ สามารถช่วยผมโดยแบบไม่เสียตังค์เลยก็ได้ หรือว่าใครสะดวกทาง วอลเล็ต ก็สามารถ ถ้าใครใจดีนะ อันนี้ผมไม่ได้บังคับนะ บอกว่า คือมึงต้องโอนมาให้กูนะ อะไรเงี้ย คือผมไม่ได้บังคับผมนะ คือผมแค่บอกเฉยๆ มันเป็นประโยคบอกเล่านะครับ ผมบอกเฉยๆว่า ถ้าใครยินดีที่จะโดเนท หรือว่าใจดีที่จะโดเนทแบบว่า แม่งเงินกูเยอะว่ะ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร โอ้ อะไรจะดีขนาดนั้นนะครับ นะครับ ก็สามารถโดเนทมาให้ผมได้นะครับ ทางเบอร์ตรงใต้คลิปเลยนะครับ เบอร์ใต้คลิปนะ อย่าโทรมานะครับ เดี๋ยวแม่งมีปัญหาอะไรอีก อย่าโทรมาเลย ขอร้อง นะครับ ก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ดาวน์โหลดแอป Ad Pocket เข้าใจปะวะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Ad Pocket นะครับ ADPOCKET นะครับ Ad Pocket นะครับ ดาวน์โหลดของลิงก์ใต้คลิปนะครับ มันจะได้เหรียญอยู่ 400 เหรียญนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆใส่แบบพวก เขาเรียกว่าอะไรวะ ข้อมูลส่วนตัว พวกคุณเกิดวันที่อะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ๆส่งๆไปเลยครับผมนะ เดี๋ยวมันก็ให้ 30 เหรียญนะครับ ให้ 30 เหรียญนะครับ แล้วก็มันจะมีเช็คอินอยู่ 10 เหรียญ ก็คือเอารวมๆทุกคนก็ถ้าดาวน์โหลดไอ้แล้วก็ลงทะเบียนใหม่เสร็จแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ ใส่ข้อมูลส่วนตัวไปนะครับ ก็จะได้รวมๆทั้งหมดก็ 440 เหรียญนะครับ ก็เก็บอีกประมาณ 260 เหรียญนะครับ ก็จะได้ 700 แต้ม 700 แต้มนี่เอาไปทำอะไร 700 แต้มนี่เอาไปแลกเข้า True Wallet ได้ 20 True Wallet นะครับ หรือว่า 20 บาทนั่นเองนะครับ ถ้าใครสะดวกตรงไหนก็สามารถโดเนทให้ผมได้นะครับ ถ้าใครโดเนทมาเยอะก็จะได้ขึ้นตรงหน้าคลิปเยอะนะครับ ขึ้นบ่อยพูดง่ายๆ <coughs> อ่ะ โอเค นะครับ หวังว่าคงเข้าใจแล้วนะ ผมหวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะ ไอคนที่ถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่เล่น Minecraft เลยเหรอครับ อ่ะ หวังว่าคงเข้าใจนะ มาดูคลิปนี้คงเข้าใจนะครับว่า เดี๋ยวผมไปคอมเมนต์ยังวะ <laughs> พูดจะไปคอมเมนต์ ไปคอมเมนต์มาหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวไว้คอมเมนต์จบคลิปแล้วกัน อ่ะ โอเค นะครับ เดี๋ยวก็ตี 5 แล้วกูไม่รู้ว่ากูจะไปไหนดีเนี่ย <laughs> นะครับ นะ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ติดตามผมมาตลอดนะครับผมนะ อย่าลืมมาติดตามช่องฮักกี้นะครับ ผมจะมาแคส Minecraft นะครับ แต่จะแคสพวกสอนอะไรมากมายนะครับ วันนี้ก็พูดมาเยอะแล้วเนาะ <laughs> รำคาญกันบ้างแล้วแหละ นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ อ่ะ บ๊ายบายแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย ไม่รู้จะพูดไง <laughs> บ๊ายบาย